พี่น้องประชาชนผู้รักความเป็นธรรมทุกท่าน ที่จังหวัดสุพรรณบุรีและที่ภาคกลางพร้อมจะทลายโจรกันหรือยังครับพี่น้อง พร้อมจะทลายโจรกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงดังๆกันหน่อย วันนี้หน้าเวทีถึงแม้ว่าจำนวนจะน้อยไปสักนิดไม่เป็นไรครับเราขอสวัสดีผ่านไปยังสถานีบลูสกายสถานีทีนิวส์ไปยังพี่น้องทุกๆท่านที่ชมโทรทัศน์ผ่านสองสถานีนี้อยู่ทั่วโลกครับ วันนี้ฟ้าทลายโจรมาเยือนที่สุพรรณบุรีแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกๆที่วันนี้อยู่บนเวทีในขณะที่ปราศัย ก็ต้องบอกว่าเข้าใจถึงคำว่าฟ้าทลายโจรว่าเป็นอย่างไร เพราะเนื่องจากในขณะที่พูดอยู่นี้ข้างหน้าห่างไปไม่กี่เมตรมารอให้ทลายอยู่แล้วสวัสดีโจรทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลอ้างว่าไม่มีสองมาตรฐานกับการจัดการกับผู้ชุมนุม อยากจะเรียนถามไปยังรัฐบาลอยากจะเรียนถามไปยังใครก็ตามที่ควบคุมดูแลมวลชนของท่านอยู่ตอนนี้ เวลาที่รัฐบาลไปตั้งเวทีที่ไหนถามว่าพวกเราเคยไปจัดเวทีป่วนหรือไม่ตอบเลยว่าไม่ใช่ไหมพี่น้อง แล้วเหตุใดเมื่อพรรคประชาธิปัตย์เดินหน้าไปจัดเวทีผ่าความจริงครั้งนี้ในครั้งที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองแรกๆไม่เห็นมาหลังๆทำไมถึงมากันบ่อยเหลือเกินไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะเหตุใด ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะเหตุใดและไม่ทราบเหมือนกันว่าใครสั่งแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่มาวันนี้เนี่ยพวกท่านได้กันไปคนละเท่าไหร่ใช่ไหมพี่น้อง มาตรฐานของรัฐบาลนั้นจัดการผิดพลาดหมดจัดลำดับความสำคัญผิดหมดครับผมเล่าเรื่องหนึ่งให้พี่น้องฟังฮะเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปแสดงความไม่เห็นด้วยกับนโยบายอะไรบางอย่างเนี่ยนะ จำได้ไหมครับหกมิถุนายนที่จะถึงนี้แท้ที่จริงแล้วนั้นเป็นเวลาที่แพทย์ชนบทจำนวนหลายร้อยหลายพันคน เขานัดกันไปว่าเขาไม่พอใจในนโยบายการจ่ายค่าตอบแทนของแพทย์ชนบท ไม่พอใจวิธีการบริหารงานของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็เลยบอกว่าจะนัดชุมนุมกันหกมิถุนายนนี้ที่บ้านพักนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรบริเวณซอยโยธินพัฒนา ปรากฏว่าประมาณสักสัปดาห์ที่ผ่านมามีหนังสือด่วนที่สุดจากกระทรวงสาธารณสุข ส่งไปยังแพทย์ชนบททุกที่บอกว่าวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ห้ามแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์คนใดก็ตามลางานห้ามป่วยห้ามตายห้ามลาห้ามขาดห้ามคลอดลูกห้ามเจ็บป่วยห้ามขาหักห้ามเดินทางเข้ากรุงเทพแพทย์คนไหนก็ตามไม่พอใจยิ่งลักษณ์ห้ามเดินทางเข้ากรุงเทพนี่คือวิธีการจัดการกับผู้ที่ไม่เห็นด้วย ถามว่าถ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรเห็นแก่ประชาธิปไตยจริงๆทำไมถึงสั่งลูกน้องให้ไปขัดขวางหมอไม่ให้มาชุมนุมบริเวณบ้านตัวเองแล้วทำไมไม่สั่งโกติให้กลับบ้านไปแล้วปล่อยให้ประชาธิปัตย์ทำหน้าที่ผ่าความจริงพี่น้อง มาตรฐานอยู่ตรงไหนฮะ คนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอยากจะจัดตั้งม็อบขึ้นมาปรากฏว่าทำไมครับปรากฏว่าโดนจัดการเรียบ สักครู่นะฮะขออนุญาตรับดอกไม้ครับ ที่ผมต้องรับดอกไม้ดอกนี้เพราะอะไรพี่น้องขอขัดจังหวะสักเล็กน้อย ที่ผมต้องรับดอกไม้ดอกนี้เพราะว่าคุณพี่ท่านนี้มาไกลหัวใจประชาธิปัตย์อยู่ประเทศเดนมาร์กแต่บินมาร่วมกิจกรรมกับเราเพื่อเดินหน้าผ่าความจริงครับ ประกาศให้ทุกท่านรู้ว่าพี่น้องของเรานั้นไม่ได้มีเพียงแค่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยแต่กองกำลังของเราวันนี้นั้นได้พัฒนาแล้วก็ยกระดับขึ้น ใครก็ตามติดตามข่าวจะได้เห็นข่าวหนึ่งเป็นหน้ากากสีขาวๆเคยเห็นไหมฮะ วันนี้ใครมีหน้ากากมาบ้างครับมีไหมฮะ มีหน้ากากไหนครับวิ่งออกมาให้ผมที่หน้าเวทีสักเล็กน้อยครับรบกวนหน่อยฮะ รบกวนพี่น้องฮะผมจะเล่ารายละเอียดอะไรบางอย่างให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของหน้ากากนี้ หน้ากากนี้มีชื่อว่าหน้ากากกายฟ็อกซ์ครับพี่น้องครับ หน้ากากนี้กำลังเป็นเทรนด์ตอนนี้อยู่ในโซเชียลมีเดีย Facebook และ Twitter ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์อังกฤษ ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่ากายฟอกร่วมกับพวกอีกประมาณสิบสามคน สวมใส่หน้ากากนี้เดินทางเข้าไปกะว่าจะวางระเบิดรัฐสภาของอังกฤษ แต่เผอิญว่าถูกจับได้ซะก่อน พอถูกจับได้ก็ถูกลงโทษด้วยการปลิดชีวิต จากนั้นเป็นต้นมาหน้ากากนี้นั้นก็ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของกองทัพประชาชนที่ไม่พอใจการดำเนินงานของรัฐบาลที่คิดว่ารัฐบาลในขณะนี้บริหารประเทศแบบผิดพลาดไม่คิดถึงประชาชนและหน้ากากนี้วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะขยายตัวไปเรื่อยๆ ไม่ได้บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนให้ทุกท่านมาร่วมกันสวมใส่หน้ากากนี้แต่เราอยากจะปล่อยให้หน้ากากนี้นั้นเป็นหน้ากากที่ประชาชนเห็นว่าเป็นหน้าที่ของตนเองเมื่อใดก็ตามที่ท่านอยากจะออกมาแสดงความชอบธรรมว่าเราไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลขอให้ทุกท่านออกมาและผมประกาศตรงนี้ว่าเราสนับสนุนเรามีสิทธิ์ในการแสดงออกซึ่งความไม่พอใจในการบริหารงานของรัฐบาลครับ ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าพรุ่งนี้เขาจะมีการสวมใส่หน้ากากนี้กันที่กรุงเทพมหานคร ก็เอาใจช่วยพี่น้องทุกท่านให้ปฏิบัติการนี้ให้เป็นผลสำเร็จโดยเร็วขอเสียงปรบมือด้วยครับ เวลาของผมมีจำกัดพูดไปสองเรื่องเวลาเกือบหมดแล้ว ไม่ได้พูดเรื่องร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านรัฐสภาไปแล้ววาระแรกเมื่อวานนี้รัฐบาลก็ต้องบอกว่าจัดลำดับความสำคัญผิดหมดแล้วฮะ เมื่อวานนี้นั้นมีการพิจารณาร่างงบประมาณกันในรัฐสภาครึ่งวันเช้า ตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงตอนแรกนัดว่าจะเสร็จเที่ยง แต่เอาเข้าจริงเสร็จบ่ายสอง ถามว่าเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีอยู่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณกับเราหรือเปล่า อย่างแรกก็ต้องบอกว่าที่จัดลำดับความสำคัญผิดหมดไม่ได้ผิดเพียงแค่เรื่องของงบประมาณว่างบตรงนี้จัดไปที่นี่ไม่เหมาะสมงบตรงนั้นจัดไปกระทรวงนั้นไม่เหมาะสมแต่จัดลำดับความสำคัญผิดตั้งแต่แรกคือการที่ทีมงานนายกบรรจุตารางงานของนายกรัฐมนตรีพิจารณางบประมาณทำไมให้นายกบินไปศรีลังกาบินไปมาลดีฟ ทำไมวันนี้นายกอยู่ที่เกาะสวรรค์มาลดีฟกลางมหาสมุทรอินเดีย เสวยสุขท่ามกลางเงินภาษีของพวกเราไปมาลดีฟปรากฏว่าไปคุยเรื่องเจรจาซื้อปลาทูน่า ไปคุยเรื่องเจรจาการท่องเที่ยวถามตรงนี้ไปยังนายกรัฐมนตรี ปลาทูน่ากับการท่องเที่ยวสำคัญกว่าพรบงบประมาณประจำปีประเทศไทยใช่หรือไม่นี่คือความไม่ชอบธรรม ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ นอกเหนือจากนั้นกระดาษไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมรอเช็ดเหงื่อทีเดียวครับยังมีเวลาเหงื่อตกกันอีกหลายยกครับวันนี้ครับพี่น้องฮะ นอกเหนือจากนั้นครับความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลนี้คือความพยายามในการปกปิดความพยายามในการซ่อนเร้นตัวเลขที่มาที่ไปของการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนานา ย้อนกลับไปยังงบประมาณกู้มาทำงานเรื่องน้ำ สามจุดห้า แสนล้านบาทจำได้ไหมครับ สามจุดห้า แสนล้านบาทกู้มาเป็นพระราชกำหนดบอกว่าด่วนเหลือเกินต้องกู้แล้วปรากฏว่าเวลาผ่านมาปีกว่าๆ สามจุดห้า แสนล้านบาทใช้ไปไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทพรรคประชาธิปัตย์ยื่นเรื่องนี้ต่อศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญยกฟ้องผ่านมาหนึ่งปีเราไปยื่นจดหมายศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งว่าถ้าหากรัฐบาลยิ่งลักษณ์พยายามจะออกพระราชกำหนดในลักษณะนี้อีกครั้งพวกเราจะไม่ยอมและขอเสียงพี่น้องตรงนี้ถ้าไม่ยอมก็ส่งเสียงดังๆให้เขารู้กันหน่อย สามจุดห้า แสนล้านยังมีเรื่องพูดถึงกันอีกเยอะแยะนะฮะ นอกเหนือจากนั้นครับใจกล้าซึ่งเป็นองค์กรความร่วมมือญี่ปุ่นและไทยได้ออกมาประกาศว่าไอ้ สามจุดห้า แสนล้านบาทนั้นมันมีความไม่ชอบมาพากล สามจุดห้า แสนล้านบาทแท้ที่จริงแล้วนั้นกู้จริงๆเอามาทำโครงการเรื่องเกี่ยวกับน้ำแสนกว่าล้านบาทก็พอปรากฏว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ฟังใจกล้านี่ล่าสุด สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาบินไปโปรยยาหอมกับรัฐบาลญี่ปุ่นบอกว่าประเทศไทยอยากได้รถไฟชินคังเซ็น ไปบอกเขาให้เขามาลงทุนในประเทศไทยโดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยประกาศให้ทุกท่านรู้โดยทั่วกัน นักธุรกิจญี่ปุ่น ไม่กล้ามาลงทุนกับงบประมาณ สามจุดห้า แสนล้านบาท นักธุรกิจญี่ปุ่นไม่ค่อยกล้าจะมาลงทุนกับงบประมาณสองล้านล้านบาทเนื่องจากอะไรครับ กระบวนการตรวจสอบความทุจริตโปร่งใส ความสุจริตความโปร่งใสและเที่ยงธรรมที่ประเทศญี่ปุ่นต้องบอกว่าเข้มข้นกว่าที่เมืองไทยและเขาตรวจสอบไปกันจนถึงใครก็ตามที่เป็นชาวญี่ปุ่น ใช้วิธีการอันแปลกประหลาดในการมาลงทุนแม้กระทั่งลงทุนนอกประเทศถ้าจับได้เขาจะโดนลงโทษอย่างหนักเพราะฉะนั้นนี่แสดงให้เห็นครับ นักลงทุนชาวญี่ปุ่นไม่กล้ามาลงทุนในประเทศไทยเพราะเขารู้แล้วว่าไอ้ สามจุดห้า แสนล้านบาทไอ้สองล้านล้านบาทตรงนั้นเสี่ยงต่อการทุจริตคอร์รัปชันที่สุดและนี่คือสิ่งที่ดำเนินอยู่ในรัฐบาลนี้ครับพี่น้องนั่นคือการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองครับ และนอกเหนือจากทุจริตคอร์รัปชันวันนี้เรื่องสุดท้ายที่ผมจะฝากกันก่อนที่จะลงไปฮะ รัฐบาลนี้พยายามที่จะปกปิด พยายามที่จะซ่อนเร้นสิ่งผิดปกติต่างๆนานาเต็มไปหมดฮะ ล่าสุดวันนี้ผมมาที่จังหวัดสุพรรณบุรี ขับรถมาเอง ผ่านโรงสีข้าวมาอย่างน้อยสองแห่งฮะ ประกาศให้พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีที่เป็นเกษตรกรที่เป็นชาวนาหลายๆท่านวันนี้กำลังเดินทางมาหลายๆท่านวันนี้ดูทีวีอยู่ที่บ้านหลายๆท่านอยู่ที่หน้าเวทีตรงนี้แล้ว ประกาศเลยครับว่าล่าสุดครับ คณะกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวของกระทรวงการคลัง สรุปตัวเลขออกมาเรียบร้อยแล้วว่าโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลขาดทุนไปทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่น ล้านบาทพี่น้องยอมได้ไหม สองแสนหกหมื่น ล้านบาทนี่คือขาดทุนอย่างเดียวนะฮะ ยังไม่รวมต้นทุนยังไม่รวมค่าดำเนินการขาดทุนเน็ตเน็ต สองแสนหกหมื่น ล้านบาท มากขนาดไหนตัวเลขตัวนี้ งบประมาณรายจ่ายประจำปีปีล่าสุด สองจุดห้าสองห้า ล้านล้านบาท สองแสนหกหมื่น ล้านบาทคิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีพูดง่ายๆรัฐบาลขาดทุนโครงการจำนำข้าวมากกว่างบประมาณกระทรวงกลาโหมทั้งกระทรวงมากกว่างบประมาณกระทรวงการคลังทั้งกระทรวงมากกว่างบประมาณของกระทรวงวัฒนธรรมและมากกว่างบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรีมากกว่าทุกงบประมาณเอาไปโกงกินกันขนาดนี้เรายอมได้หรือไม่ และกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีพี่น้องครับ คนนี้ต้องขอเรียกร้องอีกครั้ง ย้อนกลับไป หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บันทึกไว้ได้เลยนะครับ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายกิติรัตน์ ณ ระนองประกาศว่า หากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลขาดทุนเกิน หกหมื่น ล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่พรรคประชาธิปัตย์เคยใช้ในการประกันรายได้เกษตรกรเมื่อรัฐบาลสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถ้าถึงวันนั้นรัฐบาลคงอยู่ไม่ได้และไม่ต้องถามถึงตำแหน่งรองนายกเศรษฐกิจและตำแหน่งรัฐมนตรีที่ดูแลโครงการรับจำนำข้าวมาวันนี้ปีกว่าๆจาก หกหมื่น ล้านบาทตอนนี้ขาดทุน สองแสนหกหมื่น ล้านบาทเกินไป สองแสน ล้านกิติรัตน์ยังหน้าด้านอยู่ได้ยังไง ท่านจำคำพูดของท่านได้หรือไม่และทำไมท่านถึงไม่ลาออก แล้วล่าสุดครับ รองปลัดกระทรวงการคลังคุณสุภาเราต้องให้กำลังใจท่าน ท่านเป็นข้าราชการเถนตรงท่านออกมาชี้แจงว่าจำนำข้าวขาดทุนไป สองแสนหกหมื่น ล้าน นอกเหนือจากกิติรัตน์จะไม่รับผิดชอบด้วยการลาออกกิติรัตน์ยังย้ายงานรองปลัดสุภาและนี่คือสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำนั่นคือปกปิดความจริงโดยการย้ายงานข้าราชการประจำพี่น้องครับ นี่เป็นเหตุผลที่ข้าราชการประจำทั่วประเทศต้องยอมสิโรราบต่อระบอบทักษิณ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอีกหลายหลายคดีความตอนนี้คุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ ผู้อำนวยการสำนักนิติวิทยาศาสตร์ล่าสุดมติครม.สามอาทิตย์ที่ผ่านมาย้ายท่านไปเป็นที่ปรึกษาเรียบร้อยเพราะว่าอะไรครับ ท่านทำสำนวน การเสียชีวิตของน้องโบจำได้ไหมฮะ น้องโบซึ่งเป็นสมาชิกของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย คุณหญิงหมอบอกว่าน้องโบเสียชีวิตจากกระสุนของเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ในขณะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นรัฐบาลของ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ นอกเหนือจากนั้นคุณหญิงหมอยังออกมาบอกอีกว่าการเสียชีวิตของเสื้อแดงบริเวณวัดปทุมวนารามนั้นไม่ได้เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่การตัดสินมันเข้าทางรัฐบาลที่แล้วเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณหญิงหมอโดนย้ายและนี่คืออีกหนึ่งความไม่เป็นธรรม ปิดท้ายครับ ผมขอปิดท้ายขอเวลาอีกสักสองสามนาที ผมจะขอปิดท้ายกับพี่น้องด้วยสิ่งที่ผมโพสต์ลงไปใน เฟซบุ๊ก ของตัวผมเองฮะ ผมขอยกตัวอย่างพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในกรณีนี้ที่รัฐบาลเพิ่งผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ท่านเคยพระราชทานพระบรมราโชวาทนี้ไว้ในงานพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อหลายปีที่แล้ว ท่านพระราชทานไว้ว่าการพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือความพอดีพอกินพอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่ โดยใช้วิธีการและใช้อุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชาการและเมื่อได้พื้นฐานมั่นคงพร้อมพอควรและปฏิบัติได้แล้วจึงค่อยสร้างเสริมความเจริญและฐานะเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับ วรรคต่อไปสำคัญฮะหากแต่จะทุ่มเทความเจริญยกเศรษฐกิจขึ้นให้รวดเร็วแต่ประการเดียวโดยไม่ให้แผนปฏิบัติการสัมพันธ์กับภาวะของประเทศและประชาชนโดยสอดคล้องจะเกิดความไม่สมดุลดังจะเห็นได้จากนานาอารยประเทศกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจรุนแรงอยู่ในขณะนี้พระองค์ท่านพระราชทานและเตือนรัฐบาลว่าอย่าก้าวกระโดดทางเศรษฐกิจเร็วนักเอาไปสร้างทำไมรถไฟประชาชนจะไม่มีกินลูกหลานจะไม่มีโรงเรียนให้ศึกษาอยู่แล้วตอนนี้ใช้งบประมาณให้ถูกต้องหน่อย และทั้งหมดทั้งปวงเชิญชวนให้พี่น้องติดตามเดินหน้าผ่าความจริงกันต่อไปเราจะยืนหยัดในความเป็นจริงกองทัพประชาชนลุกขึ้นแล้วและประกาศว่าจะจำกัดและกำจัดระบอบทักษิณให้สิ้นซากไปจากเมืองไทยสวัสดีครับพี่น้องครับ